ให้จัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยจะพิจารณาเลยไหมคะหรือว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปก่อน
ครับก็ ทราบว่า คณะอนุเนี่ย นะทั้ง8คณะเนี่ยได้ ประชุมดูความเหมาะสมของงบประมาณ ทั้งสิ้นเนี่ย นะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเสนอเข้ามาในที่ประชุมใหญ่ ของกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ก็เดี๋ยวคงวันนี้คงต้องฟังเหตุฟังผลของ กรรมาธิการแต่ละคณะแต่ละคณะที่ไปพิจารณาโครงการของ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับทั้งหมดนะครับว่าเหตุผลเป็นยังไงนะครับซึ่ง กรรมาธิการคณะใหญ่เนี่ยนะครับก็คงจะต้องดูในทุกมิตินะครับของการใช้งบประมาณแผ่นดินว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนอย่างไรนะครับ ทั้งนี้เนี่ย มันก็คงต้องครอบคลุมนะครับ ไปถึงทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของคน เรื่องของภาวะวิกฤตของโควิด -19 นะครับก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องประชาชนนะครับการใช้เงินต่างๆมีความจำเป็นแค่ไหนและท้ายที่สุดเรื่องของความมั่นคงนะครับ ก็มีความจำเป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่อง ปากท้องในเรื่องของสุขอนามัยในเรื่องของการป้องกันภัยนะครับ ที่สำคัญที่สุดขณะนี้ก็คือภัยโควิดนะครับซึ่งส่งผลมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจ ของประเทศและของทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งบประมาณก็จะต้องมีความรอบคอบนะครับ สูงสุดนะครับความมั่นคงก็มีความจำเป็นนะครับเพราะว่า น่านน้ำ นะครับของไทยเราก็มีทั้งอันดามันอ่าวไทยนะครับมหาสมุทรนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านก็มีความแข็งแกร่งนะครับพวกเราสื่อมวลชนก็คงทราบอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ต้องดูให้เกิดความเหมาะสม ที่สามารถที่จะ ชี้แจงและก็ตอบ พี่น้องประชาชนได้ครับ
มีกระแสข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะยอมถอย
ท่านค่ะแต่ตอนนี้ดูกระแสสังคมและประชาชนเสียงส่วนใหญ่จะไม่เอาเรือดำน้ำในสถานการณ์วิกฤตโควิดเศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านทางครม.เห็นควรยังไงอะคะน่าจะโดยหลักการสามารถเลื่อนไปอีกได้ไหมอะคะ
ครับ ครับก็ต้องเรียนว่า พี่น้องประชาชน ก็คิดได้นะครับในมุมของพี่น้องประชาชนซึ่งก็ไม่ผิดนะครับแต่ในฐานะ กรรมาธิการของสภานะครับคณะใหญ่ นะครับโดยเฉพาะผมเป็นประธานเนี่ยนะครับผมก็ต้องคำนึงถึงภาคส่วนอื่นๆด้วยอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องของภาพลักษณ์ของบ้านเมืองในหลายๆด้านเนี่ยในทุกมิติเราก็ต้องเอา มาดูในทุกๆด้านแล้วท้ายที่สุด ผมว่าในที่ประชุมก็คงจะ พิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็คำนึงถึง
ถ้าเกิดท้ายที่สุดนี่ทางกรรมาธิการเห็นชอบนี่กังวลถึงกระแสสังคมที่จะลุกฮือออกมากลายเป็นประชาชนที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลไหมคะท่าน
ครับ กรรมาธิการคงคำนึงถึงทุกด้านนะครับ ข้อเสนอแนะหรือปากเสียงของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพราะว่าสภาก็เกิดจากความศรัทธาของพี่น้องประชาชนเลือกมาเป็นตัวแทนมาดูแลในทุกมิติไม่ว่าดูแลในเรื่องของความมั่นคงดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของเขาเองและก็ดูแลในด้านของการพัฒนาประเทศนะครับการพัฒนา บ้านเมืองและที่สำคัญที่สุดก็คือมาดูแลในเรื่องของการใช้เงินให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกับ ทุกมิติกับของ บ้านเมืองนะครับในยามที่นะครับ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับการที่จะเก็บภาษีจากหน่วยจัดเก็บนั้นนะครับก็ ไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นการใช้เงินก็จะต้องระมัดระวังอย่างมากที่สุดนะครับ ก็ขอเรียนให้ทุกคนไว้ใจกรรมาธิการเพราะว่ากรรมาธิการของเราไม่มีพรรคนะครับ เป็นของสภานะครับเราพิจารณาความเหมาะสมอย่างตรงไปตรงมาครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ